ทรงเปิดข้างรากไทรมาจากระยองใช่ไหม
เปิดข้างลากไซมาจากระยอง
เออนั่นแหละในดูจากใน YouTube กว่าเนี่ยพูดไปมึงพูดไป
เดี๋ยวดูช่างออนจากการนะครับเปิดข้างลากไซ
เออ เปิดข้างรากไทรนิดๆนี่กิ๊บช่างอ้อนมี2ตัวนี่ครับนะ หนึ่งเราจะแบ่งผมก่อนอย่างนี้2ตัวเป็นตัวซ้อนกัน ข้างบนนี่จะเอาไว้ก่อนยังไม่ยุ่ง วิธีการเปิดข้างคือหนึ่งเราจะเอาเบอร์หนึ่งมาก่อน เบอร์หนึ่งครับนี่แล้วก็คุยไปว่าชุดทั้ง เบอร์หนึ่งนี่ตัด เบอร์หนึ่งนี่ตัดปัตเตอร์เลียน ข้างล่างนี่ปืด ปืด ปืดทั้งสองข้างทำเช่นเดียวกัน เบอร์หนึ่ง แล้วก็ใช้กิ๊บแบ่งผมโดยใช้ของครอบผมผู้สูงอายุสวกิ๊บสว ตัวละ1 บาทไอตัวละ10 บาท ผมหาเอาวิธีง่ายๆมาทำให้มันแบ่งไม่ต้องใช้กิ๊บหนีบหลายครั้ง อันนี้เป็นวิธีของช่างอ้อนนะครับสำหรับคนอื่นก็ไม่ว่าครับ นี่คือด้านข้างข้างนี้ ดูนะครับ เสร็จแล้ว ทีนี้ เราก็มาดูอีกข้างนี้ ย้ายกิ๊บมา จับปัตเตอร์เลียนไว้ด้วยแล้วก็ดังเหยียดกิ๊บออกหนึ่งปึ๊บ ดูให้ชัดดูข้างนี้ ตัวที่สองซ้ำเข้าไป กันไม่ให้หวีมันตกไม่ให้ผมตกลงมา ใช้เบอร์หนึ่ง ใช้เบอร์สองไถครั้งหนึ่งรอบหนึ่งก่อน อย่างนี้ ปึ๊บ กาดไปก่อนหนึ่งฟันปัตเตอร์เลียนนี่จากช่วงนี้มานี่ ดูนะครับ แล้วก็เอาเบอร์หนึ่งมาเก็บ อย่างนี้ ดูนะครับเบอร์หนึ่ง เก็บอย่างนี้ พอเราได้เบอร์หนึ่งเก็บเสร็จ เราก็เอาหวีสร้างแบบมาเล็มเป็นกันเล็ม นี่ครับหวีสร้างแบบ ให้ดูชัดๆเลยนะครับข้างหลัง ดู โทษนะครับ นี่กันเล็ม คือเปิดข้างกันเล็มรองทรงรากไทรนั้นอันเดียวกันแต่ว่าเราจะไม่เอาออกมาก ครับทำอย่างนี้แล้วก็กึบเอาแนวแถวคือเส้น ระหว่างมุมใบหูลงมาตัวยูข้างหลังเนี่ย ขนาดนี้แหละเขาเรียกว่าเปิดข้างในหลังรองทรงหรือรากไทรนี่ตัวเดียวกันกันเล็มกันแต่งนั่นแหละครับ ครับนี่ที่ผมจะให้ดูข้างหลังชัดๆเลยนะครับเนี่ย การแต่งทำยังไงครับ ปลดตัวนี้ออก หวีลงมาดู คำว่าการแต่งอย่างนี้เขาไม่เรียบร้อยเราก็การแต่งอย่างนี้ อันนี้ใช้ปัตเตอร์เลียนตัวใหญ่กึบ แต่สำหรับผมเนี่ยผมจะใช้ปัตเตอร์เลียนตัวนี้ครับเนี่ยกึบอย่างนี้ กึบอย่างนี้แต่งเขาเรียกการแต่ง นี่ ดูนะครับ กึบแต่งให้ได้มุมติ่งหูทั้งสองข้างนะให้เท่ากัน ทีนี้ส่วนการเล็มส่วนจะเล็มเป็นรองทรงต่ำก็ได้จะเล็มสูงขึ้นอีกก็ได้แต่เราไม่ทำเราเอาแบบนี้ ครับอันนี้คือวิธีเปิดข้างรองทรงแล้วด้านบนนี่เขาจะไม่เอาออก ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับเรียบร้อยดูด้านภาพด้านหน้าด้านหลังนะครับ
เปิดข้างลากใส่
เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับนี่เปิดข้าง ถ้าเรียกภาษาฝรั่งเขาเรียก undercut แล้วก็รากไทรทั้งสองข้างถ้าเรียกอีกอย่างหนึ่งก็เรียกว่าเปิดข้าง two way ครับเสร็จแล้วครับนี่สวัสดีครับสวัสดีครับ